วันนี้น่าจับตาประเด็นใหญ่นะฮะเกี่ยวข้องกับพลังงาน นะฮะเมื่อวานเรามีการพูดคุยถึงการปรับโครงสร้างสูตรราคาก๊าซธรรมชาตินะที่บอกว่ายกเลิกราคาอ่าวมาใช้ราคาพู
ครับการ ครับ
นะฮะอันนี้ก็เป็นที่ชัดเจนไปแล้วนะครับ แต่ว่าล่าสุดนะครับเป็นในแง่ของการ พลิกหรือว่าการปรับตัวเข้าสู่พลังงานทดแทนนะครับ โดยเฉพาะ พี่ใหญ่ในแวดวงพลังงานนั่นคือขุดสำรวจขุดเจาะก็คือบริษัทปตทสำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชนหรือว่าปตทสผนะครับล่าสุดเมื่อเช้านี้เมื่อสักครู่นี้เองนะสดๆร้อนๆนะครับมีการแจ้งต่อตลาดหลักทรัพย์ว่าล่าสุดนะครับบริษัทฟิวเจอร์เทคนะครับซึ่งเป็นบริษัทย่อยของสผนะครับก็ได้บรรลุข้อตกลงในการลงนามสัญญาซื้อขาย
ครับ
ในแง่ของหุ้นนะครับที่เป็นหุ้นประมาณ 50% นะครับในบริษัท Total Energy Total Energy Renewable Sea Green นะครับซึ่งก็แน่นอนนะครับตัวนี้ก็ซื้อมา สัดส่วนประมาณ 50% นะครับก็มูลค่านะครับเบื้องต้นนะครับประมาณ 689 ล้านเหรียญสหรัฐก็คิดเป็นเงินบาทก็ประมาณสัก
ครับ
24,000 ล้าน
20,000ประมาณ24,000ครับ
24,000 ล้านนะครับแต่ปรากฏว่าบริษัทที่ Total Energy Renewable เนี่ยครับเขาไปถือหุ้นนะครับในโครงการที่เรียกว่า Sea Green Offshore Wind Farm นะครับในสัดส่วน
อืม
51% และไอโครงการที่ว่านี่นะครับก็เป็นโครงการผลิต เป็นโรงไฟฟ้าพลังงานลมนอกชายฝั่ง ที่สกอตแลนด์นะครับขนาดกำลังการผลิตนะครับ
อืมครับ
11,000 เมกะวัตต์หรือ 1.1 กิกะวัตต์
ครับ
นะก็ถือว่าจำนวนมากนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือ
อ่า
เป็นถือว่าเป็นพลังงานลมที่ใหญ่ที่สุด ในสกอตแลนด์ในปัจจุบัน
อืม
นะครับแล้วก็ที่สำคัญคือ มีการ COD ไปแล้วด้วย
อื
นะอันนี้ก็เท่ากับว่าการเข้าลงทุนในนี้ในครั้งนี้ก็จะรับรู้เลยถูกป่ะฮะ
ม อันนี้ รับรู้เลยครับผมเพราะว่า COD ไปแล้วครับอันนี้เป็นข่าวใหญ่นะพี่
ครับ เป็นข่าวใหญ่นะครับแต่ว่าในแง่ของสผเนี่ยถ้าคิดตามสัดส่วนนะครับก็คือลงทุนถือหุ้นใน
เป็นข่าวใหญ่เลย
50% ใน Total Energy Renewable ใช่ป่ะฮะ
ครับ
แล้วก็ Total Energy Renewable เนี่ยก็ไปถือใน Offshore Wind Farm ที่ว่านี้สัดส่วนประมาณ 51% เบ็ดเสร็จแล้วฮะสผก็จะรับรู้สัดส่วนการลงทุนในนี้
51
ในทางอ้อมนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณสัก 25.5%
อืมอืม
ถ้าคิดเป็นเมกะวัตต์ก็ประมาณสัก 2,500 เมกะวัตต์จาก 1,100 เมก 11,000 เมกะวัตต์อันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวใหญ่นะครับในแง่ของการปรับตัวนะฮะสำหรับสผซึ่งเป็นพลังงานดั้งเดิมนะฮะก็ก้าวเข้าไปสู่พลังงานสะอาดหรือพลังงานทดแทนมากขึ้นนั่นเองอันนี้ก็เดี๋ยวติดตามดูรายละเอียดเพิ่มเติมในระหว่างวันว่าจะมีเพิ่มเติมอย่างไรนะครับสำหรับตัวของสผนะครับ
11,000 เมกะวัตต์ ครับ